ไปเลยอ่ะ
ไปไหน
รางวัลค่ะของทั้งสองคนเลยอ่ะเอาพี่ซีก่อนเอาพี่ซีก่อนพี่ซีได้รางวัลอะไร
<laughs> ยังตกใจแล้วก็ตื่นเต้นอยู่เลยครับเพราะว่าบนเวทีก็พูดผิดพูดถูก ก็รู้สึกดีใจมากๆครับผมจริงๆรู้สึกดีใจมากที่ได้แบบว่ารางวัลนักแสดงชายยอดนิยมนะครับผมขอบคุณแฟนๆนะครับผมที่ร่วมกันโหวตแล้วก็คอยสนับสนุนแล้วก็ support ผมมานะครับก็รางวัลนี้ก็จะเป็นอีกรางวัลหนึ่งที่ผมจะมีกำลังใจในการพัฒนาตัวเองเรื่องการแสดงนะครับผมจริงๆรางวัลเนี้ยผู้เข้าชิงแต่ละคนอ่ะเก่งกันทั้งนั้นเลยครับผมก็ขอมอบรางวัลนี้ให้กับผู้เข้าชิงทุกคนด้วยนะฮะแล้วก็แฟนคลับทุกด้อมเหมือนกันนะครับผมก็ขอให้ มีความสุข ครับผมแล้วก็ขอให้ตัวผมเองมีความสุขกับการแสดงด้วยครับผม
เฮียดูตื่นเต้นนะ
ก็ไม่รู้ว่ามันเซอร์ไพรส์มากตอนแรกก็คิดในใจ ตอนแรกเล็งหนูอะหนูประกาศก่อนแล้วก็ หนูถ้ากล้องมาทางเนี้ย หนูแน่ แล้วเรารู้ว่ากล้องมาทางเนี้ยเฮียแน่แล้วก็ยังไม่ได้เตรียมคำพูดอะไรสักอย่าง
อ๋อ
ครับผมแต่ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากครับผมยังไม่หายตื่นเต้นเลย
ตื่นเต้นอยู่อ่ะหนูอะค่ะลูก
ก็เรียกได้ว่าเหนื่อยครับเพราะว่า <chuckles> โชว์เสร็จปุ๊บต้องวิ่งปุ๊บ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 ลงมานั่งข้างหน้าครับแล้วก็มารอลุ้นเลยก็มาแบบไม่ทันตั้งตัวเหมือนกันครับอยู่ดีๆก็ถึง สาขาที่ผมเข้าชิงก็วันนี้ได้รับรางวัลนักร้องเพลงไทยสากลยอดนิยมครับก็ดีใจมากเลยครับขอบคุณแฟนๆทุกคนเลยที่แบบ เสียสละเวลาแล้วก็เสียสละอะไรหลายๆอย่างให้ผมครับก็เอารางวัลมาฝากทุกคนแล้วครับแล้วก็ยินดีกับ ทุกศิลปินทุกท่านและก็ดาราทุกท่านเลยครับที่ได้รับรางวัลครับแล้วก็ที่เข้าชิงทุกคนด้วย
วันนี้มาคู่ก็คว้ารางวัลคู่ไปเลย
ดีใจฮะดีใจ
ได้รางวัลคู่
จริงๆอย่างที่บอกไปตอนแรกคือเราเข้าชิงเราก็รู้สึกได้รับรางวัลแล้วฮะพอได้รับรางวัลเองก็รู้สึกยิ่งดีใจไปใหญ่ดีใจ ตื่นเต้นบอกไม่ถูกหนูพูดเลยแล้วกัน
อ้าว
จริงๆมีเหมือนแบบว่ามารับคนละสาขาเลยนะนักแสดงใช่ไหมคะแล้วก็เป็นนักร้อง
ใช่ครับก็ คนละ way ครับ <chuckles> คนละทางครับ
เส้นกัน
แต่ว่าเราก็ยังอยู่ด้วยกันครับ
ไม่แต่หนูก็แสดงเก่งนะ
เรียกว่า ไม่เฮียไง
เฮียมาตรงนี้ได้ก็เพราะหนูเหมือนกันการแสดงอ่ะ
โอ้โฮอวยหนูทำไมเนี่ย
แต่การร้องเพลงอะเฮียไม่ได้ช่วยอะไรเลยนั่นความสามารถหนูเองพูดตรงๆ
ช่วยอยู่ก็นี่ไงมันเป็น way ของเฮียกับ
<laughs> เออ
way ของหนู
อ่ะ โอเค
มันก็จะ
อ่า
อาอย่างงี้ครับ
มันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมหนู
ใช่มันจะเป็นอย่างงี้ขึ้นไปเลย
<laughs>
พี่ซีปลื้มกับน้องมากน้อยแค่ไหนที่น้องได้รางวัลนี้
โหจริงๆความรู้สึก หนูเข้ามาอยากเป็นเรามองหนูแต่แรกอยู่แล้วว่าหนูเข้ามาเพราะว่าการร้องเพลงมากกว่าการแสดงอย่างที่เคยบอกไปครับผมก็เลยรู้สึกว่าการที่ได้รับรางวัลนี้เป็นแบบว่าเป็นกำลังใจหนึ่งที่ยิ่งใหญ่มากแล้วก็ที่สำคัญก็จะทำให้คนรู้จักหนูมากขึ้นแฟนๆก็จะรู้จักมากขึ้นหรือว่าหนูได้ขึ้นมาร้องเพลงวันนี้ก็เป็นอะไรที่รู้สึกว่า คนเราแบบในยุคแบบ ในทุกยุคสมัยมาได้ฟังเพลงหนูไงเรารู้สึกว่ามันเป็นโอกาสที่ดีมากๆแล้วก็ดีใจด้วยที่ได้หนูได้รับรางวัลครับ
อาตูล่ะคะ
ครับ
ใจกับเฮียแค่ ไหนนักแสดง
ดีใจด้วยอยู่แล้วครับตอนนั่งแบบนั่งลุ้นรางวัลก็เฮียก็บอก หุยใครจะได้เนี่ยเฮียจะ แบบเฮียจะได้หรือเปล่าถ้าเกิดว่าได้จริงๆขึ้นมาแล้วเฮียพูดอะไรเฮียไม่ได้คิดอะไรเลยเฮียก็นั่งลก <chuckles>
นั่งโลก
โลกโลกลนๆอยู่ครับหนูก็โอเคถ้าเฮียได้ก็ดีใจด้วยอยู่แล้วเขาดีใจมากเลยครับแล้วก็นี่วันนี้ได้
โลกลนๆนะ
ด้วยกันเลย
ใช่เอามาฝากทุกคนแล้วครับผม
ใช่ครับแต่เฮียเก่งอยู่แล้วครับ
ในฐานะที่เฮียสายเปย์เนาะหนูได้รางวัลอย่างนี้จะเปย์อะไรดีเอ่ย
หนูได้รางวัลแล้วเราจะเปย์ให้ได้รางวัลอีกทำไมฮะ ในเมื่อหนูได้รางวัลเรียบร้อยแล้ว หนูยังอยากได้รับรางวัลจากเฮียอีกเหรอสปอนเซอร์คอนเสิร์ต
อืม
ซูเปอร์ซันติด <laughs> อันนี้พูดเล่น
นี่พูดหลายรอบแล้วนะทุกคนเริ่มชินแล้วนะ
อะไรนะฮะ
ใช่อันนี้จะคือหนูจะทวงแล้วนะถ้า <chuckles> เฮียจะไปสปอนเซอร์เนี่ย
แล้วหนูอยากได้อะไรมา
ก็ไม่อยากได้อะไร
ถ้านี่ถามหนูหนูก็คิดแล้วว่าหนูคงไม่อยากได้อะไรจากเฮีย
ใช่ก็ไม่อยาก
ได้กำลังใจที่ดีหนูก็น่าจะดีใจ
ใช่ครับ
หรือเปล่า
คืออย่างนี้แหละดีแล้วครับไม่อยากได้อะไรเลย
อ่ะแล้วเฮียได้รางวัลเฮียก็ เฮียได้รางวัลเฮียจะเปย์อะไรให้หนู
เฮียได้รางวัลใช่เฮียได้รางวัลเฮียจะเป็นอะไรให้หนู
เฮียจะเปย์ หนูต้องให้เฮีย
ไม่ก็เฮียได้รางวัลหนูก็ต้องได้สิ
เฮียได้รางวัลหนูก็ต้องให้รางวัลเฮียเหมือนที่หนูได้รางวัลเฮียก็ต้องให้รางวัลหนู
ไม่เฮียได้รางวัล เฮียได้รางวัลหนูก็ต้องได้เฮียก็ต้อง
โอเคเราให้รางวัลอะไรกันดีกว่า
ไม่ให้ครับ <chuckles>
อ่ะงั้นฝากขอบคุณทุกคนที่แบบว่าเป็นกำลังใจให้เนอะเมื่อกี้ว่าใจเสียงดังแล้วนะข้างนอกก็เสียงดังไม่แพ้กันเสียง
ใช่ครับผม ใช่ครับก็
โอ้โห
ก่อนอื่นก็ขอบคุณทางคมชัดลึกมากๆนะครับผมก็ที่จัดงานดีๆแบบนี้นะครับผมแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะฮะด้อมเราซนๆกันชัยนานุทุกคนที่ร่วมโหวตให้พวกเราทั้งสองคนนะครับผมก็ จะเป็นหนึ่งกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ที่เราจะพัฒนาของตัวเองต่อไปนะครับ
เหมือนเฮียเลยครับขอบคุณแฟนๆทุกคนมากๆจริงๆครับแล้วก็ขอบคุณสำหรับเสียงเชียร์ของทุกคนไม่ว่าจะทางหน้างานแล้วก็ทางหน้าจอด้วยที่คอยติดตามผลโหวตของรางวัลหนูกับเฮียในวันนี้นะครับยังไงก็
ได้
ฝากซี-นุนิวต่อไปเรื่อยๆด้วยนะครับแล้วก็อย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนนะอยากให้อยู่ด้วยกันแบบนี้ต่อไปอีกนานๆนานๆเลยครับฝากรอติดตามผลงานของเราทั้งคู่ด้วยครับ
ครับผม ใช่ครับผม
เดี๋ยวยินดีด้วยนะคะ
ขอบคุณทุกคนมากครับขอบคุณทุกคนครับ
ขอบคุณครับ